สวัสดีครับ วิเศษน้อยมาแล้วครับ แม่ให้นั่งรอแม่นะคะ แม่เดินไปข้างนอก พอให้นั่งรอแล้วหันมองใหญ่เลยนะคะ หันซ้ายหันขวา ได้ดีมากเลยนะคะ เงยคอมองสูงได้ หันซ้ายหันขวามองว่าแม่เดินไปไหนนะคะ ดูความที่เขาแบบมองหาแม่ทำปากมับๆด้วยนะคะ สะบัดหัวด้วย เก่งมากๆเลย ดู มองหาแม่แม่หนูไปไหน แม่หายไปไหน มีทำปากด้วยนะคะ มีทำปากบ่นด้วยนะ ดู โอ้ยลูกเอ้ย เห็นแล้วสงสารจังเลยลูกมองนะคะ หันได้ไกลเนี่ยหันแบบเอี้ยวคอได้เยอะมากอ่ะ เอี้ยวได้เยอะมากเลยนะคะ พิเศษเนี่ยมีปัญหาแค่ขาหน้านะคะ ขาหน้ายังเกร็ง ถ้าขาหน้าอ่อนเมื่อไหร่นะคะ วิเศษมีโอกาสเดินได้เลยนะ เพราะว่าเขาหันคอเห็นไหมคะ หันคอเอี้ยวคอได้ไกลเลยนะคะ เก่งมากๆเลยลูก เก่งที่สุดเลย มองใหญ่เลย มองหาแม่ แม่ไปไหน แม่ครับ แม่กลับมาหาวิเศษได้แล้วครับ แม่เดินไปไหน วิเศษคิดถึงแม่ <laughs> วิเศษคิดถึงแม่ วิเศษมองหาแม่ใหญ่เลย มองหาแม่ใหญ่เลย ดูเขาทำ ไม่น่าเชื่อนะคะ แมวที่นอนแข็งตัวแข็ง จะมานั่งหันมองหาแม่หันมองไปมาได้ขนาดนี้ นี่นะคะ เก่งมากๆเลยเนาะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะขยับตัวได้ดีขนาดนี้นะคะ มอง น่าจะได้ยินเสียงแม่มาแหละ ท่าทางเหมือนได้ยินเสียงแม่มา มองข้างหน้าอยู่เลยนะคะ แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว แม่มาแน่เลย ดูทำ ดีใจจังเลยแม่มาแล้ว ตาโตเลย ดีใจจังเลยแม่มาแล้วครับ แม่มาเร็วครับ วิเศษกลัวครับ วิเศษอยู่คนเดียววิเศษกลัวครับ มอง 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 แม่น่าจะเดินเข้ามาแล้ว <laughs> แม่ตั้งกล้องไว้นะคะ อันนี้แม่เดินเข้ามาแล้วนะคะ มองใหญ่เลย มองตามแม่ใหญ่เลยลูกเอ้ย ดู ดูมอง มอง มอง ทำปาก ทำปาก โอ้ยลูกเอ้ย น่าเอ็นดูเขามากๆเลยนะคะ วิเศษอ่ะ เขาห่างแม่นานไม่ได้ เขาคิดถึงแม่ แม่มาแล้วครับ